อาเป็นไงบ้างหลายคนตกใจตอนนั้นที่แบบว่ามากันแบบเคลิ้มเชียวค่ะ
ก็นั่นแหละก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นก็คือสุดท้ายมันคือโปรเจกต์
เออ
เออ
อืม
ก็เวลาที่เราทำงานเราก็อยากจะเต็มที่ถ้าเราทำได้
เออ
แล้วพอดีด้วย condition ที่คุยกับครอบครัวว่าเราจะรับทีละเรื่อง หรือไม่คาบเกี่ยวกันมากอะไรเงี้ยเพราะเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ
อืม
keep look ได้เต็มๆเนาะมันก็เลยเราก็เลยไว้กันแบบเต็มที่เลยตอนแรกเอาไว้เล่นๆก่อนแล้วพอไปเจอโปรเจกต์เขาบอกว่าเขาอยากได้แบบเนี้ย
อ้า
พี่เวียร์ก็เลยไว้ต่อไปเรื่อยๆจนถ่ายทำเสร็จ
ว
เป็นยังไงบ้างตอนที่เห็นสภาพตัวเองตอนที่เป็นอย่างนั้น
ใช่ ก็ ถ้ามัน groom แล้วหรือว่ามันจัดทรงแล้วมันก็ดูดีนะ
อืม <chuckles>
แต่ว่าเราอะทุกวันเราจะไปใส่เจลหรือว่าจะไปไดร์เคราทุกวันมันก็ทำไม่ได้
เออ
อืม
แต่เราก็เข้าใจแหละว่า บางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมพี่เวียร์ไม่ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่
เออ
เออๆ
ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าผมก็ดีแล้วอะไรเงี้ยมีคนแบบให้ความสนใจแล้วสุดท้ายมันก็คืออ๋อ
เออ
มาเฉลยเองว่าสุดท้ายมันคือโปรเจกต์
เออจริงรู้สึกไงที่แบบตอนแรกแบบว่าทำไมปล่อยตัวขนาดนี้แบบนี้
คือผมก็ขำๆนะเฮ้ยทำไมเขาไม่รู้จริงๆเหรอว่าเรายังแบบ ทำงานในแบบวงการอยู่ถ้าเป็นแบบเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันในวงการก็
งาน
ก็จะรู้อยู่แล้ว
จะเข้าใจว่า เวียร์มันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างแน่ๆถึงได้
เออ
อืมอืม
แบบปล่อยขนาดเนี้ยนึกออกไหมคือคนที่ทำงานในวงการจะค่อนข้างรู้แต่บางคนอาจจะแบบเอ๊ะหรือว่าพี่เวียร์ช่วงนี้แบบพักๆก็เลยแบบปล่อยๆอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ย
เอออืมๆ อืม
เราได้เห็นคอมเมนต์พวกนี้ไหม
ก็มีบ้างนะแต่ผมก็ มันปกติเนาะ
อืม
เออ
บางคนเขาก็ไม่ได้รู้ไงว่าเราทำงานอะไรเงี้ย
เออภรรยาว่า
เป็นการไว้ยาวที่ยาวที่สุดเลยใช่ไหมคะ
เออไม่เคยไว้ยาวขนาดนั้นเลยนั่นเป็นครั้งแรก
อืม อืมพอโกนเสร็จปุ๊บลูกสาวว่าไงบ้างวันแรกที่เห็น
เขาก็ดูตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เออแต่เขาก็เคยเห็นเราในโหมดที่ไม่มีเหมือนกันแต่เขาก็จำในโหมดที่มันเยอะ
เวอร์ <unintelligible> อื มๆ
แล้วพอเราเอาออกเขาก็บอกว่าเออ เขาก็ชอบ
อื
อื
ม
เออจริงภรรยาว่าไงบ้างตอนที่เฟิร์มๆเยอะ
ม เขารู้ครับว่าเราทำงานเขาก็ชิน
ๆเขามีชมไหมว่าหล่อไหมหล่อขึ้นหรือยังไง
<laughs> เซอร์ <laughs>
เออ จริงๆเขาชอบไหมลุคเซอร์ๆแบบเราอย่างนั้น
ชอบภรรยาก็ชอบ
แต่หลายคนก็อยากเห็นพี่เวียร์แบบเวอร์ชันแบบเวอร์หนึ่งอะหมายถึงว่าเวอร์เกลี้ยงเกลาอะไรอย่างเงี้ยเวียร์ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีต่อจากโปรเจกต์นี้เกลี้ยงเกลาแน่นอน
อ
เพราะว่าตอนนี้มี
ืม
something wrong with the TV มีมันแอบในจอเสร็จ ก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งได้พูดคุยกันแล้ว
อืม
อันนั้นเกลี้ยงเลยครับ
อืม
ใสๆเลยครับ
อือๆๆ
ไอ้อย่างเราเองเราชอบแบบนั้นเหรอการแบบมีเคราหรือแบบเกลี้ยง
<laughs> ได้หมดอ่ะก็อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ให้คนแบบ ไม่ให้คนชินว่าแบบพี่เวียร์ต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอาจจะแบบ เซอร์บ้างเยอะๆบ้างเกลี้ยงๆบ้าง ผมสั้นบ้างผมยาวบ้างอะไรเงี้ย
ๆอืม ไอ้จริงรู้สึกไงที่แบบว่ามันต้องเตรียมความพร้อมเพื่อแบบรับ project แต่ละ project
เรารู้สึกว่าเรา เราสบายในการทำงาน คืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราทำอะไรแล้วเราก็อยากจะเต็มที่ แล้วเวลาเรา acting อะไรอย่างเงี้ยเวลามันเป็นของจริงมันก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดหรือว่ามันจะเผยอแล้วกล้องจะเห็นหรือว่าต้องไปลบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราสบายใจที่จะทำงานแบบนี้
อืม
แต่ถ้าสมมุติอยู่ๆมันมีงานที่แบบเฮ้ยถ่าย คาบเกี่ยวกัน อันหนึ่งขอผมสั้นอันหนึ่งขอผมยาวอันนี้เราก็ต้องยอมที่จะใช้ เอฟเฟกต์ช่วย
อืม
ไม่ได้ขนาดว่าแบบอุ๊ย anti อะไรก็คือ
อย่าง part ละครแฟนๆแบบแฟนละครเขาคิดถึงจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมครับพี่เวียร์
อืม ครับ น่าจะ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเพราะอย่างปีนี้เองก็ project ก็
แน่น
เรารู้สึกว่า เรา ค่อยๆรับทีละ project ไปเรื่อยๆดีกว่าก็อาจจะมีเป็นไปได้ครับละครแต่ว่าเราก็ไม่ได้มี
อืม
สัญญากับที่ไหนอยู่แล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ถูกทาบทามมา
อือๆๆ
ส่วนใหญ่ที่ทาบทามมาก็จะเป็นภาพยนตร์
อืม
หรือเป็นซีรีส์ที่ ไม่กี่ตอนอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะ
อืม
ตรงกับ ไลฟ์สไตล์เรา
ไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ก็คือทำงานไปเลยครับ4-5เดือน
เดือน
พักไปเลยครับ2เดือนอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้มี project อะไรบ้างที่ยัง
ตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแล้ว1 2 3
เป็นหนังหมดเลย
เป็นซีรีส์1เป็นซีรีส์1เป็นหนัง2
อืม
เดี๋ยวก็จะได้ชม
เหมือน เหมือนช่วงหลังเอาดีกับหนัง เป็น
ก็ดีนะผมก็รู้สึกว่าผมสนุก กับการทำงาน จริงๆผมก็สนุกหมดนั่นแหละแต่
อืม
ณตอนนี้คือภาพยนตร์มันตอบโจทย์ว่าแบบ
อืม
ช่วงเวลาในการทำงานอะไรต่างๆก็ ถูกจริตครับผม
อย่าง
คือเหมือน
จากประสบการณ์พี่เวียร์ก็เยอะมากแบบคิดแบบเรื่องของการแบบเป็นผันตัวเป็นผู้จัดผู้กำกับเองเลยไหมคะแบบเล่นเองจัดเองกำกับเอง
จริงๆผม ยังไม่ค่อย อะเคยคุยอะแต่เขาบอกก็มีแต่คนบอกว่าเป็นนักแสดงอะ
อืม ดีแล้ว
ดีแล้วสนุก
<chuckles>
อะไรเงี้ยเป็นผู้จัดอาจจะเป็นอีก part หนึ่งที่ท้าทายแต่ว่าผมเองยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
อืม อืม
แต่แค่ชอบคิดหรือว่าหาไอเดีย หรือคิดว่า project อะไรต่างๆแล้วก็อาจจะแบบเก็บมาเป็น research เป็นข้อมูลเก็บไว้เผื่อว่าในอนาคตเราอาจจะ
อือฮึ
เขียนบทได้หรืออาจจะมี project เอาไปเสนอได้ อาจจะไม่ได้เป็น ผู้กำกับหรือผู้จัดหรืออะไรอาจจะแบบเป็นเจ้าของเรื่องราวหรือเจ้าของ project อะไรแบบนั้นน่ะ
อืมอืม อืม
พอจะเป็นไปได้แต่ณตอนนี้ผมว่าแสดงสนุกกว่าครับ
อ๋อ